สำหรับรายการค้าวันที่ 26 มกราคมนะคะ เราจะไปที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า คลิกที่ Workflow Invoice บริการ BUBV เราจะเลือก 2.1 ซื้อสดนะคะ ออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบเสร็จรับเงิน เล่มเอกสาร 0001 ค่าบริการเงินสด ทำการเพิ่มรายการโดยกด F3 เพิ่ม เลขที่กับเลขที่อ้างอิง โปรแกรมจะทำการรันให้นะคะ วันที่เอกสาร 26 มกราคม 58 ผู้ขายรหัส ให้ใส่จุดแล้วกด Enter นะคะ เราจะเห็นว่ายังไม่มีรหัสผู้จำหน่าย S8 นะคะ ก็คือนายดีใจซื่อค่ะ เราจะทำการกดที่ F3 เพื่อเพิ่มผู้จำหน่ายนะคะ รหัส S8 ชื่อภาษาไทย นายดีใจซื่อนะคะ กด Enter ค่ะ ที่อยู่ภาษาไทยคือสะพานสูงกทม รหัสไปรษณีย์นะคะ 10240 มาที่หน้าที่ 2 นะคะ เป็นนิติบุคคลนะคะ ให้เปลี่ยนจากตัว Y เป็นตัว N ค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นนิติบุคคล เลขผู้เสียภาษี 3102010300 ค่ะ เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนก็เลขเดิมนะคะ 3102010300 ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด F10 Save ค่ะ เราก็จะได้รหัสผู้จำหน่าย S8 คือนายดีใจซื่อนะคะ เราก็กด Enter เลือก มาที่รายการสินค้าด้านล่างนะคะ ตรงคอลัมน์ T ให้ใส่เลข 8 ค่ะ คือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ ช่องรหัสให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ จะมีรหัสสินค้า G6 คือค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ขึ้นมาให้เลือกนะคะ ให้กด Enter เลือก จำนวน 1 ครั้งนะคะ ราคาหน่วยซื้อ 1,000 บาท มาที่ช่องด้านล่างนะคะ บันทึกภาษีหักณที่จ่าย เราจะเปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว Y ก็จะขึ้นหน้าต่างบันทึกรายละเอียดเอกสารการหักภาษีณที่จ่ายนะคะ ประเภทเอกสาร XP ใบภาษีหักณที่จ่าย บริษัท หักบุคคลธรรมดา ยื่นภงด3ค่ะ เลขที่อ้างอิง 4003 เงื่อนไขการหักภาษีนะคะ เราจะใส่เลข 1 คือ เลข 1 เป็นหักณที่จ่ายนะคะ หักณที่จ่ายตามมาตราให้ใส่เลข 1 นะคะ คือมาตรา 3 เตสค่ะ ช่องด้านล่างนะคะ ประเภทเงินได้นะคะ ให้เขียนว่าค่าซ่อมค่ะ อัตราภาษีคือ 3% นะคะ ใส่เลข 3 แล้วกด Enter มูลค่าภาษีจะเป็น 30 บาทนะคะ กด F10 Save มูลค่าภาษีหักณที่จ่ายก็จะมาขึ้นตรงนี้นะคะ คือ 30 บาท เสร็จเรียบร้อยแล้วกด F10 Save ค่ะ โปรแกรมจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติ โดยการเดบิตค่าจ้างและค่าบริการ 1,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 70 บาท เครดิตเงินสด 1,040 บาท และเครดิตภาษีเงินได้หักณที่จ่าย 30 บาทค่ะ กด F10 บันทึก เราไม่ต้องการพิมพ์กด No ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับรายการวันที่ 26 มกราคมค่ะ